โอเคครับ วันนี้เรามา เช็คนะครับอาการเครื่อง 16 นิ้วปี 2019 อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนช่างด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้เราดูแลว่ามันเป็นอะไร แต่อาการเนี่ยเบื้องต้นที่เราเช็คมันเปิดไม่ติด ตอนนี้เราได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันว่าใช้งานได้ปกติไหม เดี๋ยวรอยึดน็อตนิดๆหน่อยๆนะ พอให้บอร์ดมันไม่โคลงเคลง นั่นมันรถหรือเปล่า แป๊บเดียวรู้แน่นอน อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่ได้ หลักๆส่วนใหญ่ของตัว 16 นิ้วเนี่ยจะเสียเนี่ย หรืออาการ basic ที่เสียกันก็จะมีแบตเตอรี่ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ปีอะไรแล้วครับ 2023 24 25 เอ้ยไม่ใช่ 2023 ส่วนที่จะมีปัญหาก็คือในส่วนของแบตนะครับ แบตเนี่ยเซลล์พวกนี้จะมีในกรณีที่เราชาร์จแช่ชาร์จทิ้งไว้ มันจะทำให้เซลล์พวกนี้บวม ดันในส่วนของคีย์บอร์ด trackpad ได้ โอเค ต่อไปก็คือในส่วนของ logic board นี้นะครับ แผ่นใหญ่ๆเลยเมนบอร์ดเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าช็อตวงจร ชิป IC controller เสีย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า NAND Flash นั่นเอง หรือฮาร์ดดิสก์จานหมุน หรือจะเป็น SSD แล้วแต่รุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่า NAND Flash นั่นเอง วางอยู่บนบอร์ด สามารถอัปเกรดได้หรือเปลี่ยนได้นะครับสำหรับตัวปีใหม่ๆนะ เท่านั้นสอบถามได้ว่ารุ่นไหนที่เปลี่ยนได้อัพได้ แก้ไขได้ เราสอบถามกันก่อนได้ โอเค อันนี้เราก็ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าข้อมูลเนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ซีเรียสในส่วนของข้อมูล เพราะว่าเราก็จะแจ้งเบื้องต้นกันก่อนว่าข้อมูลเนี่ยบางอาการบางเคสมันไม่สามารถที่จะกู้ได้ นะครับ ก็ต้องแจ้งกันเบื้องต้นไว้ก่อน เช็คได้ก็หลังจากเครื่อง ต้อง on ได้เท่านั้น นะครับ เช็คได้หลังจากเครื่องต้อง on ได้เท่านั้นว่า Data อยู่ไหม Account ลูกค้าอยู่หรือเปล่า ข้อมูลจะอยู่ต่อเมื่อ Account Show เท่านั้น โอเค อันนี้ Account ลูกค้ามา ข้อมูลลูกค้าอยู่แล้ว ไม่หายแน่นอน ก็เหลือแค่ QC กันนะครับ ในส่วนของด้านในระบบด้านใน พวกระบบชุด Touch Bar เสียงใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป QC กันข้างในอีกรอบหนึ่งให้เจ้าหน้าที่เขา QC กัน โอเค อันนี้ก็เบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนช่างด้วยที่นำตัว 16 นิ้วปี 2019 เป็นโมเดลตัว A2141 นั่นเองนะครับ ตัวใหญ่ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ ใครติดปัญหาเรื่องนี้ก็ทักเข้ามาถามได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ BBMac Service เรายินดีให้บริการครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ